และในประเด็นเรื่องของตั๋ว PN เนี่ยแหละฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับนักวิชาการด้านนิติศาสตร์กันดีกว่านะครับคุยกับอาจารย์คมสัน
ไม่ตอบนะ อืม อืม อืมค่ะ
โพธิ์คงนะครับนักวิชาการนะครับถึงเรื่องของประเด็นทำได้ทำไม่ได้การใช้ตั๋ว
ค่ะ
PN เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามา คุยกันเลยครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ถามเลยฮะอาจารย์ได้ติดตามเรื่องของ การอภิปรายคุณวิโรจน์นะเรื่องประเด็นของการใช้ตั๋ว
อืม
PN เป็นนิติกรรมอำพรางการหนีหลีกเลี่ยงภาษีแล้วกันประเด็นนี้อาจารย์มองว่ามันทำได้หรือทำไม่ได้ฮะ
แหมถามทำได้ทำไม่ได้มันตอบยากนะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าจริงๆในวงธุรกิจเขาทำกัน
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
ก็ทำกันแต่ว่า ไอ้ที่ทำกันเนี่ย ก็ จริงๆมีทั้งถูกและไม่ถูกต้องตามกฎหมายในเรื่องของการ ชำระภาษีอะไรฮะ
ค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันก็มีการทำกันอยู่ในวงธุรกิจ นะเพราะถ้าต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการเสียภาษีก็อาจจะใช้วิธีนี้
อืม อืม
นะฮะ มีช่องทางที่จะให้เลี่ยงภาษีได้
อืม
นะครับ นะก็เป็นเครื่องมือของนักภาษีที่เขาใช้ในเชิงของการที่จะเขาเรียกถ้าภาษาเขาก็เรียกการวางแผนภาษีนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะๆ
แต่ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือหนีภาษีนั่นแหละ
เออ
อืม
อันนี้คือเราหมายความเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยหรือคะอาจารย์
นะฮะ
นอกจากเลี่ยงภาษีน่ะ
คือถ้าเค
สุ
สที่วิโรจน์อภิปรายเนี่ยมัน
ค่ะ
ครับ
หมายความอย่างอื่นยากนะครับ
ดูตรงไหนอาจารย์ดูตรงไหนคะที่ว่าหมายเป็นอย่างอื่นยากอะ
ก็คือมันเป็นการโอนหุ้นกันอยู่ในครอบครัว
ค่ะ
ในวงตระกูลชินวัตรด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
แล้วเป็นการโอนหุ้นที่ไม่มีการรับเงิน
ค่ะ
ไม่มีการเรียกเก็บเงินตามตัวสัญญาการใช้เงิน
อ๋อ
นะฮะ
อืม
ดังนั้นก็จะอาศัยช่องของตัวสัญญาการใช้เงินที่ต้องถือเรื่องของการ ภาษีเกิดปีไหนในการที่ได้รับเงินเนี่ยมาเป็นตัวบอกว่าเนี่ยคุณต้องชำระภาษีหรือเปล่าแต่เมื่อไม่กำหนดระยะเวลา
ค่ะ ค่ะ
เขาถือไปเรื่อยๆแล้วไม่เรียกเก็บเนี่ย นะมันมองได้ไม่กี่เรื่องหรอกก็คือ การโยกทรัพย์สินจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งในตระกูลเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ให้ถือครองนะฮะคือกระจายการถือครอง
อือฮึ อืม
ซึ่งการกระจายการถือครองเนี่ย มันจะส่งผลในเรื่องของการที่ เรื่องทำให้มูลค่าทรัพย์สินมันไม่มากกว่าเดิม
ค่ะ
นะฮะซึ่งการมีทรัพย์สินมากเนี่ย นะฮะมันทำให้จะต้องเสียภาษีเวลาเกิดรายได้ต้องเสียภาษีในฐานที่สูง
ครับ
อืม
นะเพราะของเรามันเป็นขั้นบันไดไงครับ
ค่ะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นกระจายตรงนี้ นะมันก็เป็นการกระจายภาระภาษีออกไป
ค่ะ
ครับ
นะครับครับ
อาจารย์ครับแล้วในตั๋ว PN ตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยมันสามารถที่จะไม่ต้องระบุเรื่องของวันชำระหนี้หรืออัตราดอกเบี้ยได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ครับไม่ระบุก็ได้ครับ นั่นฮะผมถึงบอกว่าเป็นเรื่องที่เขาทำกันอยู่
อืม
อืม
นะฮะ คือตั๋วสัญญาใช้เงินหรือ PN เนี่ยมันไม่ระบุเวลาก็ได้ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ครับ
ไม่ระบุเขาเรียกตั๋วสัญญาการใช้เงินตามความต้องการ นะคือไม่กำหนดวันสิ้นสุดการชำระเงินในตั๋วสัญญาการใช้เงิน นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เข้าไปหลักกฎหมายแพ่งธรรมดาแหละเมื่อไม่ระบุก็คือ จะเรียกเก็บเมื่อไหร่ก็ได้พูดกันง่ายๆจะเรียกเก็บเมื่อไหร่ก็ได้เพียงแต่ว่าต้องแจ้งให้ผู้ที่กู้เนี่ย
อืม
ทราบล่วงหน้าเป็นระยะเวลาหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่เวลาเยอะนะประมาณสัก สัปดาห์หนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เรียกเก็บและหลังจากนั้นก็ตอบเป็นเรื่องการต้องชำระภาษี
ค่ะ
นะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเขาใช้ตั๋วสัญญาการใช้เงินประเภทนี้ในประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
นะ
อาจารย์แล้วอย่างลักษณะกรณีที่ว่า หลีกเลี่ยงเนาะหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีการรับการให้การรับให้อย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ
ควรจะไป strict ตรงการรับให้หรือว่ามา strict ตรงตั๋วสัญญาใช้เงิน จะดีกว่ากัน หรือว่าเหมือนที่คุณวิโรจน์บอกอ่ะงั้นก็เปิดไปเลยเอาทำแบบนี้ได้ถูกกฎหมายเนี่ยใช้ตั๋วสัญญาลักษณะแบบนี้ได้อย่างเงี้ย
คือในแง่การใช้ตั๋วสัญญาเนี่ย
ค่ะ
มันถูกกฎหมายอยู่แล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ครับ
แต่ในพฤติกรรมที่มันซ่อนอยู่ในการใช้เนี่ยมันถูกกฎหมายนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อ๋อ
นะฮะอันเนี้ยจริงๆแล้วคือการใช้แบบนี้ในวงธุรกิจก็ทำกันคือทำ ผมก็มองว่าเป็นเรื่องของการที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการชำระภาษีแหละก็ทำอยู่ในวงกลุ่มคนจำกัดนะในกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ อืมๆๆๆ
นะฮะ ซึ่งจะตามก็ไปเก็บไม่ได้เพราะยังถือว่ายังไม่เกิดการเรียกเก็บมันไม่ได้เกิดรายได้
ยังไม่ได้อืม ค่ะ
นะฮะแต่ถามว่าถูกไหม ก็คือเขาใช้เป็นเครื่องมือในการหลีกเลี่ยงภาษีอะไรแต่ถ้ามองแล้วก็จริงๆก็คือมันเป็นนิติกรรมอำพรางประเภทหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะฮะ อำพรางเพื่อที่จะวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ กระจายรายได้ออกแล้วก็ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงภาษีที่จะเกิดขึ้นจากรายได้
อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วในแง่ข้อกฎหมายเนี่ย ไอ้ทำแบบนี้มันน่าจะเป็นโมฆะ
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ครับ
อืมๆ
อาจารย์นี้ถามว่าในเชิงจริยธรรมเองถ้าเกิดเป็นคนปกติทั่วไปเนี่ยทำกันโดยสากลโดยทั่วไปแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นกรณีมันเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยการทำแบบนี้มันจะมีความเผื่อมีความผิดไหมฮะ
คือคนปกติทั่วไปทำเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่ามันถูกนะ
ค่ะ
ครับ
ผมบอกแต่ว่าเขาก็ทำกันแต่ในเชิงจริยธรรมมันผิดอยู่แล้ว
อ๋อ
นะฮะคนปกติทำเนี่ยที่ทำกันอยู่มันก็ผิดในเชิงจริยธรรมอยู่แล้ว
อืมครับ ครับ
นะฮะยิ่งเป็นนักการเมืองเนี่ยเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องซีเรียสกว่าคนปกติทั่วไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้ มันคือการที่ มีปัญหาจริยธรรมล่ะ
ครับ
นะฮะพอดีมันมีเคสของคุณเศรษฐาที่โอนให้ลูกด้วยใช่ไหมล่ะที่เป็น
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ข้อ
ใช่ๆๆ
ที่แตกต่างกันใช่ไหมฮะเพราะเขาไปชำระภาษี32
ครับ
ล้านน่ะ
อะฮะค่ะ
ครับ
นะฮะ
เลยได้เปรียบเทียบกัน
ดังนั้นกรณีนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเอามาเทียบกันซึ่งท่าน
อืม
อธิบดีกรมสรรพากรก็ต้องเข้าใจนะฮะว่าท่านนามสกุลสุรัตน์วดีอ่ะ
ครับ
อืม
นะฮะก็คงต้องตอบตามที่เขาอยากได้อ่ะ นะฮะคือกรมสรรพากรนี้ก็ข้าราชการติดคุกเยอะนะฮะก็เรื่องภาษีของตระกูลชินวัตรนี่แหละ
ครับ
นะ
อาจารย์คะ
ครับ
อย่างลักษณะกรณีของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยที่ถูกอภิปรายเนี่ย ถ้าตั๋วสัญญาใช้เงินน่ะ ได้ชำระ ก่อนที่จะมาเป็นนายก สภาพนี่จะสวย
อ่าฮะชำระภาษีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะก็คือจ่ายอะไรต่างๆให้เสร็จโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ย ทำตามตั๋วอะอาจารย์ แล้ว
ครับ
สภาพเนี่ยจะสวยงามกว่าตอนที่ฝ่ายค้านมาเปิดหรือเปล่า
อ๋อแน่นอนฮะ
อืม
มันก็คือประเด็นที่ศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเคยวินิจฉัยไว้แหละ
ค่ะ
ในกรณีของหลายคนนะฮะเช่นคุณปารีณาก็ดีหรือคุณช่ออะไรก็ดีที่บอกว่า
ครับ
กรณีที่เกิดปัญหาจริยธรรมเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องแก้ไขให้ก่อนเข้าสู่ตำแหน่ง
อืม
แก้ไขให้เสร็จเรียบร้อยให้ทุกก่อนเข้าสู่ตำแหน่ง
อ๋อ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรณีเนี้ยเมื่อมันยืดมาจนรับตำแหน่งไปแล้วหลายเดือนเนี่ยแล้วก็ถูกฝ่ายค้านเปิดเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ปัญหาจริยธรรมมีแน่นอนฮะ
อ๋อ
เราไปดูเคสปรินาได้
ค่ะ
ครับ
นะอันนั้นคำพิพากษาเขียนชัด
ค่ะ
ครับ
ว่า รับมาไอ้การที่บอกว่าจะถ้าศาลที่ก็จะคืนที่ดินให้เนี่ยศาลบอกอันนั้นไม่ใช่เงื่อนไขที่ทำให้ไม่พ้นปัญหาเรื่องจริยธรรม
ค่ะ อือฮึ
แต่พ้นปัญหาจริยธรรมก็คือคุณต้องจัดการก่อนเข้ารับตำแหน่ง
อืม
อ๋อ
อาจารย์แล้วในมุมเรื่องของปัญหาจริยธรรมนี่แหละถามต่อคุณวิโรจน์เองเขาเตรียมที่จะไปยื่นเรื่องในการตรวจสอบเพิ่มเติมทั้งไปที่สรรพากรไปที่ปปชเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรที่มันสามารถที่จะทำตามกฎหมายเรื่องนี้ได้ไหมฮะ
ครับ
อืม
เขาก็ต้องไปยื่นปปชอ่ะฮะ
ครับ
คือสรรพากรเนี่ยคงยื่นไปก็ยื่นตามกระบวนการนั่นแหละถ้าสรรพากรไม่รับอ่ะความรับผิดจะไปอยู่ที่สรรพากรด้วย
อืม
อืมครับ
นะฮะ ทีนี้การที่อธิบดีมาแถลงเนี่ยก็ไม่ได้ความว่าอธิบดีจะพ้นนะฮะ
ค่ะ
อืม
คืออธิบดีต้องกลับไปแก้ปัญหาตัวเองเหมือนกันว่าฉันยืนตามนั้นฉันจะเจอปัญหาใดหรือเปล่า
อ๋อ
นะท
ครับ
ีนี้ในส่วนของปปชเนี่ยก็ชี้สองส่วนไงครับ ส่วนหนึ่งก็ชี้ว่าหนึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยกระทำการทุจริตต่อหน้าที่หรือเปล่าซึ่งอันนี้เป้าไปที่กรมสรรพากรเต็มๆใช่ไหมฮะอันที่
ค่ะ อืม
ครับ
สองก็คือไปเรื่องของจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอันนี้มาที่คุณอุ๊งอิ๊งโดยเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการไปยื่นหนึ่งครั้งที่ปปชเนี่ยมันจะได้สองเรื่อง
อืมครับ
อ๋อ ถ้ากรณีที่ว่าเป็นคนอื่นๆแล้วอาจจะทำแบบเนี้ยค่ะ เป็นไปได้ไหมว่าสรรพากรน่ะ จะเข้าอะอาจารย์
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับมีโอกาสเป็นไปได้
ครับอาจารย์แล้วมันจะไปถึงช่องทางศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมครับในเชิงกฎหมายอะครับ
อืม
ถ้าโดนปัญหาจริยธรรมเนี่ยมันโดนตัดสิทธิ์นะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอโดนปัญหาจริยธรรมเนี่ยมันต้องไปคิดที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดีแหละ ว่าคุณพ้นไม่พ้น
อืม ค่ะ
อืมครับ
นะฮะซึ่งถ้าโดนคำวินิจฉัยของ ศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะฮะ อันนี้พ้นแน่นอนแล้วถ้าไปศาลมันก็คือยังอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าเนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันก็มี
อืม
step ของมันขั้นตอนของมันอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่อาจจะไม่จำเป็นต้องไปศาลรัฐธรรมนูญเพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ชี้ในเรื่อง จริยธรรม แต่ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะชี้ในเรื่องของ พ้นจากตำแหน่งหรือเปล่ามีลักษณะต้องห้ามหรือไม่
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
นะฮะซึ่งถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคนไปร้องเรื่องนี้ในศาลรัฐธรรมนูญแบบเดียวกับที่ร้องคุณเศรษฐาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะ ก็อาจจะพ้นได้เลย
อืม
อ๋อ
ยังไงครับ
ก็ถ้าศาลที่บอกว่าการหลีกเลี่ยงภาษีในกรณีอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าถือว่าคุณมีปัญหาทางมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็เข้าลักษณะเดียวคุณเศรษฐาที่ไปตั้งพิชิตเช่นบานเนี่ย
อ๋อครับครับ
แล้วคนที่จะวิเคราะห์เรื่องว่าเป็นหลีกเลี่ยงหรือไม่หลีกเลี่ยงคือศาลรัฐธรรมนูญไปเลยใช่ไหมอาจารย์ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการองค์กรอื่นก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ได้ทั้งสองทางซึ่งมันไปได้ทั้งสองทางนะครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อๆค่ะ
อืม
อาจารย์
ไปได้ทั้งสองทาง
ค่ะเรียนถามอาจารย์ค่ะ
คือไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือพ้นขณะนั้น แต่
อืม
อา
ไปศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งอันนี้คือตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
อ๋อ
อ๋อ <chuckles>
อืม
ค่ะเรียนถามอาจารย์ค่ะเรื่องของThames Valley ค่ะอาจารย์ หนักหนากว่าที่ธรณีสงฆ์ไหมอาจารย์
ไม่ต่างกันแล้ว <laughs> พอๆกันแหละฮะ
โอ้พอๆกัน
พอๆกันต้องเป็นที่ดินของรัฐซึ่งไม่สามารถนำไปออกโฉนดได้และถูกนำมาออกโฉนดนะ ที่ปากช่องใช่ไหมครับเป็นบัลเล่
อืม ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ครับครับ
เออๆเหมือนกัน
และ
เหมือน
แสดง
อาจารย์
กัน
ว่าต้องโดน2ประเด็น2เหตุใช่ไหมอาจารย์ เคสคล้ายกันโดน2
ผมว่ามันมีทั้งเอาพายด้วยนะมันไม่ได้มีเพียงแค่สองเรื่องนะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
ครับ
เอ๊ะจาก
แล้วก็ยังมีเรื่องของพ่อตัวเองชั้น14อีกนะ
ครับ
อ๋อ
ซึ่ง
ซึ่งผมคิดว่าคุณอิงก็น่าจะหนักอยู่นะ 3-4 เรื่องเนี่ยครับ
ครับ อาจารย์มองว่าเรื่องไหนมันจะไปถึงจุดที่ทำให้รัฐบาลมีปัญหาก่อนนะ
ครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละครับเรื่อง PN นี่แหละ
อ๋อ
อืม
เรื่อง PN กับเรื่องของที่ดินทั้งหลายเทมวัลเล่ก็ดีหรือว่าเอาพายก็ดี มันสามารถไปศาลรัฐธรรมนูญได้หมดแหละฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
นะไปศาลรัฐธรรมนูญได้ในเรื่องของจริยธรรมไปการพ้นจากตำแหน่งหรือไม่มีปัญหาจริยธรรมหรือไม่
ค่ะ
ครับ
ซึ่งศาลก็อาจจะมองตรงนี้ว่าถ้ามีปัญหาจริยธรรมก็ทำแบบนี้เนี่ย
อืม
นะครับก็ถือว่ามีลักษณะต้องห้ามแต่พอมีลักษณะต้องห้ามก็ต้องพ้นจากตำแหน่งเลย
ค่ะ อ๋อ
อืม
นะครับส่วนที่ไปปปช.ปปช.ก็ดำเนินต่อว่าจะตัดสิทธิ์แค่ไหน
อืม ค่ะ ถามว่า
ครับผม
ค่ะถามเพื่อความเป็นธรรมกับนายกรัฐมนตรีค่ะว่าตอนที่ท่านตอบเนี่ย เรื่องเอาเรื่องของที่ดินเขาใหญ่ก็ได้ค่ะอาจารย์ มีน้ำหนักไหมอาจารย์
อาจารย์ได้ฟังไหมฮะ
พอดีผมไม่ได้ฟังผมอยู่ต่างจังหวัด <laughs> เพิ่ง
ฮะ อ๋อ
อ๋อ
กลับมานะครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
คือคุณอุ๊งอิ๊งเขาตอบสั้นๆตอบว่าเขาก็ซื้อแล้วได้ที่ดินมาถูกต้องตามกระบวนการ
ค่ะ ถูกต้องเป็นนสสามแล้วก็ไปออกโฉนด
มีโฉนดชัดเจนเขาบอกซื้อจากหน่วยราชการมาตอบแค่นี้สั้นๆอย่างนี้ฮะ
ค่ะ สั้นเกินไปใช่ไหมอาจารย์ หรือต้องมีกระบวนการอื่น
มันไม่มีสาระ
เออ
มันไม่ใช่สั้นเกินไปคือมันไม่มีเนื้อหาเลยอ่ะ
อืม
ครับ
นะครับมันไม่มีเนื้อหาที่จะไปตอบเขาว่า
อืม
ได้มาถูกไม่ถูกหรืออย่างไรอะไรเงี้ยเพียงแต่บอกว่าฉันซื้อมาจากตรงนี้แค่นั้น นะฮะ
แสดงว่าต่อจากนี้ไปท่านนายกเองน่าจะเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปมจริยธรรมเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่จะทำให้รัฐบาลมีปัญหามากสุดเลยโดยเฉพาะท่านผู้นำอย่างคุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่ ใช่ครับใช่ฮะ
อืมอืมอืมค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะถูกชี้เรื่องจริยธรรมได้ค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
อืมค่ะ
โอเคครับก็
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์คะ
ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับก็อาจารย์ก็มาให้ความกระจ่างนะครับอาจารย์คมสัน โพธิ์คงครับนักวิชาการด้านนิติศาสตร์นะฮะท่านก็พูดว่า เคสของเรื่องคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อืม
มันเข้าปมเรื่องของปัญหาจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่ง
ค่ะ อืม
ทางการเมืองชัดเจนนะฮะซึ่งมีช่องทางหลายช่องทางที่จะ ไปยื่นได้นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของศาลฎีกาก็ได้ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้รวมถึงปปช.ก็ได้
อืม
แล้วก็ย้ำเหมือนที่เราพูดตามปกเราก้าวลงเหวเลยนะฮะเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งตอนนี้เหมือนมันมีหลายเรื่องเข้ามา
อ๋อ ค่ะ
ทั้งเรื่องชั้น14ของคุณพ่อ
อืม
เรื่องของที่ดินเอาพายเรื่องของ
อืม
ตอนนี้ก็มีคาสิโนเพิ่มมาด้วยนอกจากตั๋ว PN แต่จะหน่อยตั๋ว
อืมอาๆ
PN เนี่ย
สดๆร้อนๆ
จะเร็วอาจจะเร็วสุดเพราะเคสนี้มันเป็นเคสที่มันค่อนข้างชัดเจน
คือตอน ที่ถูกตั้งคำถามเยอะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยทุกคนที่มีรายได้อะ
ครับเสียภาษี
เขาต้องเสียภาษีไง
ครับ
แต่ทีนี้พอเอ๊ะเป็นเรื่องเอ๊ะนายกไม่จ่ายเหรออะไรอย่างงี้คนก็เลยหูผึ่งแล้วก็แบบเกิดอะไรขึ้น
ครับ
กับผู้นำก็เลยตอนนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่แบบวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
นะฮะก็มาตามต่อว่าจะมีการโรยเกลือต่อของทางฝ่ายค้านหรือไม่นะครับ
นะคะ